สวัสดีครับผมวันนี้มาพบพ้อกับหนุ่มอีสานใต้อีกแล้วครับ วันนี้พาชม รถคอกบรรทุกหนักอีกหนึ่งคันครับผม กับทีมงานคอกซิ่ง ทีมงานคอกซิ่งครับผม ขนของออกจากตลาดโรงเกลือนะครับ รถ บรรทุกแล่นส่งสินค้าออกจากตลาดโรงเกลือ ดันยาวๆ ฝนก็จะมาแล้วครับ ฝนก็จะตก เดี๋ยวนี้ใส่มาสูงนะครับไอ้ทีมงานคอกซิ่ง เพิ่งเอาของไปลงให้ครับแล้วก็ขึ้นใส่รถมานะครับ ก็ จะแล่นเข้าไปในเขมรนะครับผม กำลังจะแล่นเข้าไปในเขมร แล่นจวดครับแล่นจวด5 ตันนี่แน่นอนครับผม5 ตัน จะเลี้ยวไปทางแคบๆนะครับบาดนี้ นี่รถพ่วงคือมาจอดหลายเด้ จอดทางเลี้ยวพอดี ดันดันดัน ฝนกำลังจะมาแล้ว รีบดันรีบดัน โยกเยกโยกเยกเลยครับบาดนี้ ไอ้ช่วงทางบางนี้ทางบ่ค่อยดีนะครับ ทางมันเป็นคลื่นหลายนะครับช่วงนี้ มันอาจจะแล่นมันอาจจะโยกโยกเนี่ยนะครับ รถก็หลายเลยครับเส้นนี้เพราะว่าไอ้มันเป็นทางลัดนะครับ ทางลัดแรงเข้ามาหาตลาดโรงเกลือ นี่บรรทุกหลายๆ จั่งซี้ก็บ่ได้แล่นไกลนะครับ แล่นแค่ประมาณ 50 กิโลนะครับ ประมาณ 50 โล เป็นรถคอกบรรทุกขนสินค้าจากตลาดโรงเกลือแล่นข้ามฝั่งไปยังฝั่งเขมรนะครับ เอา โยก โยกแซง โยกบ่โยก โยกไหม ยังบ่โยกครับผม ติดตามชมกันยาวๆ ไปเลยครับผม คลิปนี้ จนกว่าสิฮอดหม่องแยกทางกันนะครับ ดันไปต่อกันยาวๆ ครับ โอ้ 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 เอียง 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 ทางมันเอียงนะครับ อาจจะโยกและจะเอียงแน่นะครับ ทางเส้นนี้มันบ่ค่อยดี ส่วนมากรถบรรทุกสินค้าออกจากโรงเกลือก็จะมาแล่นเส้นนี้กันหลายนะครับ อ้าว ฝนมาแล้วครับบัดนี้ โอ้ เปียกลังเลยละมั้ง เที่ยวเนี่ย ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว ของเปียกแน่นอนครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวค่อยติดตามชมกันคลิปหน้าครับผม ฝนตก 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 ต้องจอดรถคลุมผ้าครับผม บ่ซั้นบ่ได้ เดี๋ยวของเปียก <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวค่อยพบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ